โอ้ สุกแล้ว เหลืองแล้ว เอาอันไหนดีอ่ะ โอ้ มีนกมาแอบฉกกินด้วยเหรอ อ๋อ นี่ค่ะ มีนกมาเจาะด้วยอ่ะ อือหือ นี่ค่ะ มีนกมาเจาะด้วย เดี๋ยวแม่แหม่มจะเก็บลูกเหลืองๆนะคะ เหลืองๆไปคั้นน้ำกินดีกว่า โอ้ อันนี้ก็อะไรเนี่ย โดนนกเจาะ <laughs> นกก็ชอบกินส้มเหรอ โอ้ ตรงนี้ก็มี อ่า เดี๋ยวแม่แหม่มเก็บตรงนี้ดีกว่า เอ้ย โอ้โห พวงนี้เขาหนักเนาะ นั่นก็เก็บตรงนี้ละกัน เอ้ย เอ้ย เฮ้ย อือหือ เดี๋ยวเข้าบ้านกันค่ะ เข้าบ้านกันเนาะ ไปคั้นน้ำส้มกินกัน เออ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะคั้นตรงนี้เลย ว้าว นี่ค่ะดู โอ้ย ไม่มีเม็ดนะคะ โอ้ เนื้อแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหม ไม่มีเม็ดนะคะ อันนี้เป็นส้มของจีนค่ะ ส้มแมนดาริน เปลือกเดี๋ยวเก็บไปทำปุ๋ยนะคะ ทำปุ๋ยหมัก หนึ่งลูกนี่ก็ <laughs> ได้เยอะแล้ว โอ้โห มีเนื้อด้วยอ่ะ <laughs> โอ้โห สี่ลูกค่ะ พอดีเลย แก้วใหญ่ แม่มันจะใส่เกลือนะคะ นิดหน่อยค่ะ เข้าไป อืม ให้พอมีแบบว่าเค็มๆ นี่ค่ะ เช้าๆนะ ได้กินน้ำส้มแบบนี้ ว้าว อืม มีเนื้อให้เคี้ยวด้วยอ่ะ อืม อันนี้เขาเรียกว่าส้มอุนชู หรือส้มแมนดาริน ที่ไทยก็สามารถปลูกได้ เห็นหลายเพจนะคะ ขายต้นเนี่ย ขายต้นส้ม แล้วมันไม่ใหญ่มาก เพราะเราต้องตัดแต่ง ตัดแต่งกิ่งทุกปีนะคะ อืม อร่อยอ่ะ อืม เดี๋ยวถ้ารอ รอให้เขาสีเหลืองทั้งลูกอะ แบบเป็นลูกสีเหลืองเลยค่ะ จะหวานกว่านี้ อันนี้ก็จะแบบอมเปรี้ยวหน่อยๆอืม ข้างนอกลมแรงมากเลยวันนี้ เดี๋ยววันนี้แม่แหม่มก็จะทำส้มตำกิน แล้วแม่แหม่มก็มีหมูป่า กินผัดเผ็ดหมูป่า <laughs> อยู่บ้านนี่ฟินไปเลยค่ะ อืม นี่ค่ะผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหมูป่าแม่แหม่มทำไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไปอุ่นกิน โอเค นั่นคลิปนี้ไปแล้วนะคะ แม่แหม่มพามา ให้กินน้ำส้มคั้นเช้าๆกินเป็นเพื่อนกัน อืม เดี๋ยวแม่แหม่มจะไปทำข้าวกินแล้วนะไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ